มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน เพราะสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจหวัง แต่ถึงมือไม่พายถ้าไม่เท้าเธอราน้ำ ให้คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉันจะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป เป็นเรื่องที่น่าอายที่มันกลายเป็นเกลียดฉัน ความอิจฉาคือสิ่งใดขึ้นอยู่ที่ใครจะใช้มัน คงอยากให้ฉันฟูมฟายร้องไห้ให้เธอมา แต่คิดดูให้ดีหากคิดว่าจะหยุดฉัน จะหยุดฉันไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้และใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไปร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป ล้มลงแล้วก็ไม่แคล้วสิ่งหนึ่งคือฉันไม่ยอมแพ้จะฝ่าฟันแม้เธอนั้นจะกีดกันฉันไม่เหมือนกันไม่มีวันยอมแพ้ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจ เธอ จะสูงแค่ไหนก็ไป เธอ ไม่มีคำว่าสูงว่าได้แต่ใจ เธอ จะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป
ว้าว
ร้อนเป็น
อากาศ
ฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหน
ดีวันนี้ สุดยอดครับ
จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป หนาวเหน็บหนาวเพียงไหน จะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ จะฝ่าไป
โอ้โหปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ซึมขึ้น ทางดิน เอ้ยเอ้ยซ้ายซ้าย แจม ออกขวาออกขวา อากาศดีครับวันนี้ ออกซ้ายออกซ้ายร่องน้ำ ทีบทีบทีบดินดินพืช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  สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนข้างซ้ายครับปวดแขนแล้วข้างขวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ เอ้ย ลบ ต่อครับ เดี๋ยว สุดกระหม่อ แอนแอนแอนทางขึ้นดอยงุ้มครับ รถสุดทาง โอเคลองสุดท้าย ยาว สองเปอร์เซ็นต์ เชิดขึ้นแล้วครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ม่อนผาแดงครับ ห่างจากบ้านสิบแปดกิโล อื้อหือ สิบห้า อากาศดีครับวันนี้ โอ้อันนี้แกงแงก เออ เออ ก็ได้ บวกขึ้นเด้อสาม เจ็ด เท่าไหร่โมงบัตตันขึ้น ตอนนี้ อันนี้สาวครับเกมมือถือ เกิน ไม่เหนื่อยมดนี่ เออเดี๋ยวไปให้ลูกลูก ลูกสุนัขสองสองตัว พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวไปให้ลูกสุนัข อันนี้ของคน เออมาหัน ตัวน้อยว่า <laughs> ตัวเล็กตัวเล็ก อืมเดี๋ยว อ้ำ มันเคยคน อืม มันตันตัวน้อยมาหัน <laughs> อันนี้ตัวนี้ได้แล้วเนี่ย กินเยอะแล้ว อืม เออตอนกินนะตัวน้อย แม่ไม่แม่ให้นม ฮะไอ้นี่เดียวอ่ะ บ๊ายบาย หืม ไหน หมดแล้วหมดแล้ว อืมหิวน้ำกินแค่หมูหิวน้ำแล้ว หายไปแล้ว ตกดินไปแล้ว อ๋อ อันไหนดอยสุเทพ นี่เนาะ นี่ดอยสุเทพแม่นเหรอครับ อืม ยาวไปปุ่น เป็นชั้นเป็นชั้น หกโมง สามนาที ฮะ โอ้ ต้องจุงลง ตรงนี้ช่วงพักขาครับ ตรงนี้ มาตรงนี้ ตรงนี้งัดละ เนี่ย ไปหมดปลายแล้ว ต้องกั้นใจ กั้นใจกด คือแบบท่านท้อเด็ดขาด ท้อนี่ ปลดคิดทันที แต่ผมมามาตรงนี้นะ มันเรียบไป เดี๋ยวมันจะเบี่ยงออกไปทางขวา ผมจะเข้าตรงกลางเลย ลุยทางมาเลยอึ่งอ่าง มันจะเรียบนะ เป็นลุมๆ ผมโกงไปตัว S นะ S เตียวลงอย่างอีก ชนกำแพงไปเลย หน้าชนกำแพงไปเลย ข้างบน นี่เสน่ห์ของมันนะ จุดนี้แหละ นี่ นี่เข้าตัว นี่เนินเข้าตัว ใครมาขึ้นตรงนี้ได้วะ มันมีทาง กำแพงชัดๆ เออ สองนาทีแล้ว มาถึงสองนาทีแล้ว เออ นี่แหละเหตุผลที่ผมใช้รองเท้าเสือภูเขา โอเค ขึ้นได้ละ กลับบ้าน พบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย โอเคครับ พระจันทร์เสี้ยววันนี้ ไรแมน ไนท์ ดักไลท์ดักไลท์ดักไรดักไร ต้นสีโกส โกสไรเดอร์